โรงเรียนวัดยางสุทธาราม
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้ครูโจ้นะครับจะมาสอน การยิงประตู นะครับในกีฬา แฮนด์บอลนะครับวันนี้คุณครูจะสอนเรื่อง การวิ่งยิงประตู นะครับจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวคุณครูจะสอนพร้อมแล้วตามคุณครูมาครับเรามาดูขั้นตอนการฝึกนะครับวิ่งยิงประตูนะครับกันเลยนะขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราฝึก ยิงก่อนโดยการยืนอยู่กับที่นะครับให้นักเรียนนะครับตั้งท่านะยืนสบายๆนะครับถ้านักเรียนถนัดมือขวาให้นักเรียนยกเข่าขวานะครับออกด้านข้าง ลักษณะเฉียงออกแบบนี้นะครับยก นะครับ ดูนะวิธีการยืนนะครับแบบฝึกที่หนึ่งนะครับยก ขว้าง นะครับง่ายๆก่อน ยก ขว้างอ่านะครับอันนี้คือแบบที่หนึ่งแบบที่สองเราจะเพิ่มเราจะเพิ่มการกระโดดลอยไปในอากาศนะครับแล้วก็ค่อยขว้างนะครับจับบอล นะครับยกกระโดด ขว้างอ่านะครับเอาใหม่นะ จับนะครับอ่ายืนแบบนี้ก็ได้นะครับง่ายๆยกกระโดดไปข้างหน้าขว้าง นะครับ อีกทีนะ เอาเท้าที่ไม่ถนัดไว้ข้างหน้าเลยนะครับเพราะเราเวลาเทคเราจะเทคเอาเท้าที่ไม่ถนัดนะครับกระโดดลอยตัวไปข้างหน้ายกเข่าแล้วขว้างนะครับพร้อม อ้าย นะครับอันนี้แบบที่สองนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่สาม นะครับเราจะเพิ่มเรื่องของการ วิ่งนะครับโดยการก้าวนะครับเดิน หนึ่งสองสามกระโดดแล้วก็ขว้างอ่านดูก่อนนะนะครับวิธีการนะครับ ยืนเท้าคู่ ก้าวจังหวะที่หนึ่งให้ก้าวเท้าข้างที่ไม่ถนัดนะครับ จังหวะที่สองก้าวเท้าถนัดนะครับต่อไปจังหวะที่สามให้ก้าวเท้าที่ไม่ถนัดนะครับก้าวแล้วพร้อมกระโดดยิงนะครับก้าวกระโดดลอยยิงนะครับ นะอ่านนะครับดูใหม่นะ นะครับจะช้าก่อน หนึ่งสองสามกระโดดยิง นะครับ เดี๋ยวจะเร็วขึ้นนะครับเดี๋ยวจะทำให้เร็วขึ้น พร้อมนะครับไปหนึ่งสองสามกระโดดยิง โอเคนะครับ ต่อไปนะครับหลังจากที่เราฝึกมือเปล่าแล้วนะครับตัวนี้เรามีอุปกรณ์นี่คือลูกแฮนด์บอล นะครับลูกแฮนด์บอลอันนี้ขนาดนี้เขาเรียกเบอร์สองนะครับเบอร์สองสำหรับนักเรียนชั้นเล็กๆนะครับประถมจะใช้แบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวดูนะครับว่าเป็นแบบไหนตามครูมาครับเวลานักเรียนยิ่งยิงประตูนะครับวิ่งยิงประตูนะให้นักเรียนนะครับยืนห่างจากเส้นโค้งนะครับ ตามกติกาของแฮนด์บอลนะครับจะมีเส้นโค้งนะครับซึ่งห่างประตู นะครับอันนี้ความยาวประมาณ หกเมตรนะครับหกเมตรนะครับถ้าสนามมาตรฐานนะจะหกเมตรนะครับ วิธีการนะครับเราจะกระโดดลอยตัวจากด้านนอกนะครับเข้าไปข้างในแล้วขว้างบอลก่อนที่ตัวจะตกพื้นนะครับถ้าตกพื้นแล้วขว้างจะฟาวล์นะครับมาดูนะครับ นักเรียนนะครับยืนห่างนะครับเส้นหกเมตรนะครับเส้นโค้งหกเมตรประมาณนะครับสามเก้านะครับยืนลักษณะนะครับเท้าคู่นะครับเท้าคู่นะครับเมื่อพร้อมปุ๊บให้นักเรียนก้าวเท้าที่ไม่ถนัดเป็นจังหวะที่หนึ่งก่อนหนึ่ง สอง สามแล้วกระโดดยิงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่าคุณครูนะสอนแล้ววิธีการยิงนะครับวันนี้คุณครูมีครูแป๊ก นะครับมาเป็น ผู้รักษาประตู goalkeeper นะผู้รักษาประตูจำเป็นนะครับดูว่าถ้ามีผู้รักษาประตูแล้วครูโจ้ จะยิงยังไงนะครับครูแป๊กพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
อ่าพร้อมแล้วเชิญเป็นประตูครับ เมื่อสักครู่นะครับครูแป๊กเป็นประตูเดี๋ยวเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวครูโจ้จะเป็นผู้รักษาประตูบ้างนะครับให้ครูแป๊กยิงบ้างดูสิครับว่า ครูแป๊กจะทำได้ขนาดไหนพร้อมแล้วไปนะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนครับครูแป๊กเก่งไหมครับนะอย่าลืมไปฝึกนะครับเรามาแข่งกับครูแป๊กนะครับว่าใครจะเก่งกว่ากันนะครับครั้งต่อไปจะมีคลิปอะไรมานะครับเดี๋ยวรอพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ครูโจ้กับครูแป๊กต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย